เอ้า เพื่อนสลิงหายเอ้าก็ยังอยู่นี่หว่า บั๊กเฉย ตัวเดียวปะหรือข้างบ้านอีกตัวข้างบ้านอีกตัว
หลังห้องน้ำตัวนึง
โอเค หมดแล้ว
ชี้แจงนะครับผม คลิปนี้ผมก็น่าจะเป็นคลิปสุดท้ายแล้วนะ เพราะว่าผมได้ทำการย้ายช่องนะฮะ เดี๋ยวผมจะไปสิงอยู่อีกช่องหนึ่งนะครับผม เพราะว่าช่องนี้โดน โดนใบแดงมาหลายใบแล้ว แล้วก็ช่องจะบินแล้วนะครับ <laughs> โอเค เดี๋ยวเราไปเจอกันในช่องนู้นแล้วกันเนอะ นะฮะ ผมก็ยังทำอยู่แต่ว่าทำอีกช่องหนึ่งนะครับ แล้วก็คิดว่าน่าจะลงคลิปบ่อยขึ้น โอเค เรามาดูคลิปที่ผมเล่นเป็น คลิปสุดท้ายกันก่อนเลยนะฮะ ก็ไปดูกันเลย
เพื่อนโดดอะ
ไม่ซีแรงใช่ไหม ไม่ซีเรียสเนาะ
ไม่ซีครับเล่นเลย
ผมเน้นคิวอย่างเดียว หมายถึงถ้าได้คิวอะนะ
อืมพูดไป ปืนไม่มีนี่ดิได้คิวเลย ลองมาสองตัว
ในบ้าน
Marked a location.
เหมือนยังเหลือนะ
ใช่ฝั่งบ้านเล็กก็มีฝั่งนี้ก็มี
มันขอแก้แค้นเอาไป มาแล้วมาไวจังวะ
โดดมาแล้ว
ใช่ตัวนี้ปะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ อันนี้ผมลาก อย่างเงี้ย
อ๋อไม่ได้ลงนี่นี่
อืมลงที่อื่นแล้ว แต่ฝั่งบ้านมาร์กมีนะเนี่ยบ้านพวกนี้มาร์กเหลืองเนี่ย วิ่งกันคลื่นเลย
เฮ้ยมาแล้ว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 
เฮ้ย
มาแล้วมาแล้ว
ไม่ดาวเจ็บมาก อุ้ยอื้อหือ
ใช่ ลากเลยเหรอ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรใช่ลากเลย รอแป๊บนึงนะกำลังไป มันไกลมาก เราอยู่ห่างกันแค่สองพันโลเอง ระวังตัวซ้อนนะ ยอมไม่ได้เลยโดนยิงฟรีได้ไงเนี่ย ไปแล้วจ้า
ของเพื่อนฟูยัง
บ้านหลังนี้หรือเปล่าเมื่อกี้ที่ยิงไง นู่นนู่นนู่นอยู่นู่นอยู่นู่น
เฮ้ย มาอีกแล้ว อ๋อ
อ๋อเพื่อนไปนู่นแล้วนี่หว่า
เนี่ยผมมาเฝ้าตรงนี้
ผมหาของแล้วล่ะ ไม่เป็นไร
ทางนั้นเคลียร์ยัง
มันวิ่งไปรอดัก เอ้า เพื่อนสลิงหายเอ้าก็ยังอยู่นี่หว่า บั๊กเฉย ตัวเดียวปะหรือข้างบ้านอีกตัวข้างบ้านอีกตัว
หลังห้องน้ำตัวนึง
โอเค หมดแล้ว
หมดแล้วหมดแล้ว ยังมีอีกแถวนี้ตัวนึง
เนี่ยฝั่งนี้มี ที่มันยิงปืนหลุดไหม เฮ้ย
แถวหน้า เรา
Watch out!
ตึกหน้าเราเนี่ยแหละ
โอเคดูอยู่
ไม่ชั้นสองก็ชั้นหนึ่งอ่ะ ไม่ชัวร์
เสียวหลังวะดูฝั่ง
Attack the mark!
ไหนอะ
ข้างล่างถึงเราห้องไหนวะเอ้าตายแล้ว
ตายตายอืมหนักเลยวะถ้ารอแป๊บนะเติมยาแป๊บเอ๊ะมีคนโดดวะอ๋อ ไหน
Watch out!
ซ้ายมีตัวขี่รถนี่แหม่
อุ้ยเอดับข้างหน้า
Attack the mark!
ที่ดับฟังไหน
ทางมากทางมา
อืม
รถไปไหนแล้วอ่ะ
มาซ้ายแล้วฝั่งนี้แล้ว
Marked a location.
ไม่ได้อยู่ตรงนี้เหรอ ไม่ใช่มั้ง ตัวที่ยิงฝั่งนู้นตายยัง
มันดาว นั่นไงนั่นไงไอ้ดับ
โอ้ยไอ้เหี้ยไอ้ดับยิง ไม่หัว สวย สมชื่อ
Victory belongs to us. Victory belongs to us.
อ๋อ